สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณสวนมะม่วงของปวาริกเศรษฐีเขตเมืองนาลันทาครั้งนั้นเกวัตคฤหบดีบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เมื่อนั่งลงเรียบร้อยแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมืองนาลันทานี้เป็นเมืองมั่งคั่งสมบูรณ์ มีผู้คนมาก กับข้างไปด้วยมนุษย์ล้วนแต่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเป็นอันยิ่งขอประทานโอกาสเถิดพระเจ้าข้าขอพระผู้มีพระภาคทรงชี้แนะภิกษุเพียงสักหนึ่งรูปที่จะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์อันเป็นธรรมที่ยิ่งยวดของมนุษย์ได้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วชาวเมืองนลันทานี้จักเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเป็นอย่างยิ่งสุดที่จะประมาณได้ เมื่อเกวัตคฤหบดีบุตรกราบทูลดังนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าดูก่อนเกวัตเรามิได้แสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่ามาเถิดภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงกระทำอิทธิปาฏิหาริย์อันเป็นธรรมที่ยิ่งยวดของมนุษย์แก่คฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวห่มขาวเกวัตคฤหบดีบุตรได้กราบทูลเป็นคำรบสองว่ายวดของมนุษย์แก่คฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวห่มขาวเกวัตคฤหบดีบุตรได้กราบทูลเป็นคำรบสองว่าพระพุทธเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์มิได้คาดคั้นจำกัดพระผู้มีพระภาค
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมืองนาลันทานี้เป็นเมืองมั่งคั่งสมบูรณ์
เพียงแต่กราบทูลอย่างนี้ว่า มีผู้คนมากรับข้างไปด้วยมนุษย์ล้วนแต่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเป็นอย่างยิ่งขอประทานโอกาสเถิดพระเจ้าข้าขอพระผู้มีพระภาคทรงชี้แนะภิกษุสักรูปหนึ่งที่จะกระทำอิทธิปาฏิหาริย์อันเป็นธรรมที่ยิ่งยวดของมนุษย์ได้เมื่อเป็นเช่นนี้ชาวเมืองนลันทานี้จักเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเป็นอย่างยิ่งสุดที่จะประมาณแม้ครั้งที่สามเกวัตคฤหบดีบุตรก็ได้กราบทูลอย่างนั้น หลังจากเกวัตทูลขอพระพุทธเจ้าให้ภิกษุแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนเกวัตตะปาฏิหาริย์สามอย่างนี้เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองแล้วจึงได้ประกาศให้รู้ว่าปาฏิหาริย์สามอย่างเป็นไฉน 1. อิทธิปาฏิหาริย์ 2. อาเทศนาปาฏิหาริย์ 3. อนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็อิทธิปาฏิหาริย์เป็นไฉนเกวัตตะภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างคือคนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนเป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ ทำให้หายไปก็ได้ เดินทะลุฝากำแพงภูเขาไปได้โดยไม่ติดขัดเหมือนไปในที่ว่างก็ได้ผุดขึ้นดำลงแม้แต่ในแผ่นดินเหมือนในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์และพระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์ มีอานุภาพมากด้วยฝ่ามือก็ได้ ใช้อำนาจด้วยกายไปตลอดถึงพรหมโลกก็ได้เพราะเหตุดังนี้นั้นบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งที่มีศรัทธาเลื่อมใส เห็นภิกษุนั้นแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง ครั้นแล้วเขาจะบอกแก่คนผู้ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสคนใดคนหนึ่งว่า อัศจรรย์จริงหนอท่าน ช่างไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเลยท่าน ความที่สมณะมีฤทธิ์มาก ความที่สมณะมีอานุภาพมาก ข้าพเจ้าได้เห็นภิกษุรูปนี้แสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว คนผู้ไม่มีศรัทธาที่ไม่เลื่อมใสนั้น จะพึงกล่าวกับคนผู้มีศรัทธาเลื่อมใสว่า ท่านมีวิชาอยู่อย่างหนึ่งชื่อว่าคันธารี ภิกษุรูปนั้นแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างได้ด้วยวิชาชื่อว่าคันธารีนั้น คันธารีหมายถึงวิชาที่ฤาษีหรือผู้ทรงฌานสามารถทำได้ ดูก่อนเกวัตตะ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คนผู้ไม่มีศรัทธา ไม่เลื่อมใสนั้นจะพึงกล่าวอย่างนั้นกับคนผู้มีศรัทธาเลื่อมใสนั้นบ้างไหม ดูก่อนเกวัตตะ เราเล็งเห็นโทษในอิทธิปาฏิหาริย์อย่างนี้แหลจึงอึดอัด ระอา เกลียดอิทธิปาฏิหาริย์ ดูก่อนเกวัตตะ ก็อาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมทายใจ ทายความรู้สึกในใจ ทายความนึกคิด ทายความตรึกตรองของสัตว์อื่น ของบุคคลอื่นได้ว่าใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นไปโดยอาการนี้ จิตของท่านเป็นดังนี้ เพราะเหตุดังนี้นั้น บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งมีศรัทธาเลื่อมใส เห็นภิกษุนั้นทายใจ ทายความรู้สึกในใจได้ ทายความนึกคิดได้ ทายความตรึกตรองของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นได้ ว่าใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านเป็นไปโดยอาการนี้ จิตของท่านเป็นดังนี้บ้าง ครั้นแล้ว เขาบอกแก่คนที่ยังไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสคนใดคนหนึ่งว่าอัศจรรย์จริงหนอท่าน ไม่เคยมีมาก่อนเลยท่าน ความที่สมณะมีฤทธิ์มาก ความที่สมณะมีอานุภาพมาก ข้าพระเจ้าได้เห็นภิกษุรูปนี้ทายใจ ทายความรู้สึกในใจ ทายความนึกคิดในใจ ทายความตรึกตรองของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นได้ เมื่อเป็นเช่นนี้คนผู้ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสนั้น พึงกล่าวกับเขาว่าท่านมีวิชาอย่างหนึ่งชื่อว่ามณิกาที่ทำให้ภิกษุรูปนั้นทายใจได้ ทายความรู้สึกในใจได้ ทายความนึกคิด ทายความตรึกตรองของสัตว์อื่น และของบุคคลอื่นได้นั้น ก็ทำได้ด้วยวิชาชื่อว่ามณิกานั้น ดูก่อนเกวัตตะเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คนผู้ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสนั้น พึงกล่าวอย่างนั้นกับคนผู้มีศรัทธาเลื่อมใสกันบ้างไหม ดูก่อนเกวัตตะ เราเล็งเห็นโทษในอาเทศนาปาฏิหาริย์อย่างนี้แล เราจึงอึดอัด ระอา เกลียดอาเทศนาปาฏิหาริย์ เกวัตตะ ก็อนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพร่ำสอนอย่างนี้ว่า ท่านจงตรึกตรองอย่างนี้ อย่าตรึกตรองอย่างนั้น จงทำไว้ในใจอย่างนี้ อย่าทำไว้ในใจอย่างนั้น จงละสิ่งนี้ จงเข้าถึงสิ่งนี้อยู่เถิด นี้เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ดูก่อนเกวัตตะ อีกข้อหนึ่ง พระตถาคตเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกพระธรรม พระองค์นั้นทรงทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์เองแล้ว ทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม ทรงแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถทั้งพยัญชนะอันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง คฤหบดีและบุตรคฤหบดี หรือผู้เกิดเฉพาะในตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ย่อมฟังธรรมนั้น